สุสาโว เมโท สุยัง ปัจจทารังเอตมังคารันตัง เอ ตุกัง อุภารันโต สัพพโม โส มี สัน ตึง ปัจจยังเกสังสุโม ปัจจโยเตพิญญาโย สุโม สังโว สุภารัญโจ เทวดา โต สัพพโล มี อาวางกลผมนะครับเด้อวันนี้ นามาพทะ
นะมาปะทะ
จะภะกาสะ
จะภะกาสะ
อุอังอาอา
อุอังอาอา
จะพะจะสุ
จะพะจะสุ
อุพละนะอัง
อุปราณอัง
พระอรหันตุติ
พระอรหันตุติ
เกสานิมนต์มา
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 ลูกหลาน
ลูกหลาน
ขออาราธนานิมนต์
ขออาราธนานิมนต์
พระอินทร์
พระอินทร์
พระพรหม
พระพรหม
พระยายมราชเจ้าทั้งหลาย
พระยายมราชเจ้าทั้งหลาย
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
เทพไทยเทวา
เทพไทยเทวา
ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิก็ดี
ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิก็ดี
ขออาราธนานิมนต์
ขออาราธนานิมนต์
ปู่ทั้งร้อยแปดพระองค์
ปู่ทั้งร้อยแปดพระองค์
ปู่คุณทอง
ปู่คุณทอง
ปู่คุณทึ่ง
ปู่คุณทึ่ง
หลวงปู่เถา
ปู่เถา
หลวงปู่ทวด
ปู่ทวด
หลวงปู่จันทร์
หลวงปู่จันทร์
หลวงปู่พ่านขาว
หลวงปู่พันขาว
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
พระฤาษีนาลอด
พระฤาษีนาลอด
พระฤาษีออดปอด
พระฤาษีออดปอด
พระฤาษีคัดสมร
พระฤาษีคัดสมร
พระฤาษีชมฤดี
พระฤาษีชมฤดี
พระฤาษีเหล็กไหล
พระฤาษีเหล็กไหล
พระฤาษีตาไฟ
พระฤาษีตาไฟ
พระฤาษีตาทัว
พระฤาษีตาตัว
พระฤาษีตามั่ว
พระฤาษีตามัว
พระฤาษีนาลาย
พระฤาษีนาลาย
พระฤาษีนางัว
พระฤาษีนางัว
พระฤาษีมรกต
พระฤาษีมรกต
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
นาคทั้งสี่เหล่า
นาคทั้งสี่เหล่า
หรือทั้งสี่สี
หรือทั้งสี่สี
บ่ว่าสิเป็นสีดำก็ดี
บ่ว่าเป็นสีดำก็ดี
สีทองก็ดี
สีทองก็ดี
สีลุงก็ดี
สีลุงก็ดี
สีเขียวก็ดี
สีเขียวก็ดี
หรือขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
ทั้งสิบสามวัง
ทั้งสิบสามวัง
ให้มารับเอา
ให้มารับเอา
ผลหมากรากไม้
ผลไม้รากไม้
ที่ลูกหลาน
ที่ลูกหลาน
ได้นำมาถวาย
ได้นำมาถวาย
ในมือนี้
ในมือนี้
และก็ขอ
และขอ
ให้มารับเอา
ให้มารับเอา
ในสิ่งที่ลูกหลาน
ในสิ่งที่ลูกหลาน
มารับบวงสรวงก็ดี
มารับบวงสรวงก็ดี
หรือมารับหรือมารับหรือมารับถวายก็ดี
หรือมารำถวายก็ดี
ในเมื่อรับแล้ว
ในเมื่อรับแล้ว
ลูกหลาน
ลูกหลาน
อยากขอให้ผู้ผู้ทั้งหลาย
อยากขอให้ผู้ทั้งหลาย
เรานาคทั้งหลาย
เรานาคทั้งหลาย
เราเทพทั้งหลาย
เราเทพทั้งหลาย
จงเปิดดวง
จงเปิดดวง
เปิดสิ้น
เปิดสิ้น
เปิดวาสนา
เปิดวาสนา
เปิดสิ้นสตา
สิ้นสตา
ของลูกของหลาน
ของลูกของหลาน
ให้มีโซ่
ให้มีโชค
ให้มีลาภ
ให้มีลาภ
บ่ว่าสิคิดสิ่งใด
บ่ว่าสิคิดสิ่งใด
ก็ขอให้สมมุ่งมา
ปรารถนา
ทุกประการ
ทุกประการ
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
ขอให้เป็น
ขอให้เป็น
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ณท่านด่วน
ณท่านด่วน
ด้วยเถิด
ด้วยเถิดสาธุ
สาธุสาธุ
ครับผมว่าผมเจ้าบันนี้สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ขอใส่
สิขอใส่
พระคาถา
พระคาถา
พุทธาภิเษก
พุทธาภิเษก
บทนี้
บทนี้
เพื่อที่เสกสร้าง
เพื่อที่เสกสร้าง
ในสิ่งที่ลูกหลาน
ในสิ่งที่ลูกหลาน
ตั้งจิตอธิษฐาน
ตั้งจิตอธิษฐาน
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้
เพื่อที่เสกให้เกิดจริง
เพื่อเสกเกิดจริง
ให้มีจริง
ให้มีจริง
ให้ได้จริง
ให้ได้จริง
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ขอใส่พระคาถา
ขอใส่พระคาถา
พุทธาภิเษกบทนี้
พุทธาภิเษกบทนี้
เสกตอนนี้
เสกตอนนี้
ณเวลานี้
ณเวลานี้
ด้วยเถิด
ด้วยเถิดสาธุ
นะโมเมพุทธเตสสาราตานาตายธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปาราเมสุราเสติภมมาจาอินทาจาจาตุโลกาคัมปีรคากาสมุทาภูตุง คังคาจะสัพพมมาชยปสิทธิภวันตุเต ชัยชัยทรานิทรานิอุทาทิอุทาทินาทินาทิชัยชัยกะคนละตนลานิไสนิไรไสเสนาเมรุราชพลนราชีชัยชัยกัมพีละโสพีนาเคนธานาคีปีศาจภูตาการีชัยชัยตุนนิมิตตาโลคีชัยชัยสิงคีสุธาธานามุขาชาชัยชัย วารุณโมคาสาตาชัยชัยจัมปาทินารากุราคันโทชัยชัยคัจฉคนนาตุรงสุการาภูชงสีหาเพียคาติปาชัยชัยวารุณนาโมคายาตาชิตาชิตาเสนารีปุรสุตินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยธรณีตาเรนสัทธาสุชัยยาชัยชัย ธรณีสานตินสัทธาชัยชัยมังการาดัญญาภวัคเคชัยชัยวารุณายาเคชัยชัยราคเสสุราภูจเตชาชัยชัยพรหมเมนคานาชัยชัย ราชาธิราชาชัยชัยชัยปัทวิงสาพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหาโรหารินเทวาชัยชัยพรหมาสุรักโคชัยชัย นาโควิรุณหโควิรูปโคจันทิมารวีอินโทจเวนะเตโยจักุเวโรวารุโนปิจักอคิวายโยจะปาจุนหัวกุมาโรทัตนาราตโกอาทารสมหาเทวา สิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสาภชัยยาราโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทาสปาโรจะชัยกางเอเตนะชัยเตเชนะโหนตุเตชัยมังคารังชโยปิพุทธสสิริมาโตอายัมมารสจะปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเด ปโมติตาชัยกตาอินทา
มันมันเป็นแบบนี้ละอันนี้
แต่มันเตะสามตัวพันล้าน
การจะได้ แต่ว่ารู้สึกว่า
ครับ
ตึกสองตัวเท่านี้เนาะ
บ่ได้นับเลยจ้ะ
แต่สามตัวไปตกตัวคนน้อย บ่มันสิสองพันตัวสิตัวสาม
บ่ซื้อบ่ซื้อบ่บ่ซื้อบ่ละหลายค่ะซื้อเลข
อืม
ซื้อซื้อแบบนี้บ่ซื้อหมองละลายเด้
เออ
ซื้อหมองละห้าร้อยห้าร้อยแต่ซื้อหลายเจ้า
อืม
ถ้าถ้าเฮาทุ่มหมองเดียวเขาสิบ่จ่ายเฮา
แม่น
เพราะมันแบบนี้อยู่แล้วนะ
ไปกันไปกันเด้อออกเอ้ยคือว่าดิ เรียกว่าเราไปกันออกเอ้ยคือว่าดิ
เออที่เสือดิ ห้าบาทออกและบ่ โอ้สิบบาทนะ
อย่าอย่าลืมสิบบาทนะฮะ
ต้องมีสิบบาทนำดิ
โ
ส่งเลขให้ด้วย
ว่าหนึ่งศูนย์จะบ่บาท
อืม
มีสิบบาทเนาะโอ้วันที่แล้วซื้อหนึ่งศูนย์ค่ะจ้ะ
โอ้ยข่อยซื้อตังค์
งวดนี้สิจังๆเลยสงสัยเป็นลมอยู่
ครับแต่ถ้าผมวันนี้นะงวดที่นั่นตามที่เคยเป็นงวดนี้ได้งวดที่สามตัว
สาธุเถอะ
ครับมีงวดที่สี่นั่นสามตัวจะสิยืนที่ท่าได้แล้วเราไหมครับแต่วันนี้ไม่หันละ
วันนี้งวดที่สี่นะปู่เนาะ
แม่นครับแต่ตังที่เคยเห็นมาเนี่ยงวดนี้เป็นงวดที่สี่ยืนสามตัวแต่มันพูดหน่อยๆผมจะบอกเลยว่าจังกะเลยว่าจะไปบ่ไปให้เลยแหละ
งวดนี้สามตัว
สาธุ
โอ้
อุ้มปูนี้กันงวดที่
รักษานะ
ทั้งเจ้าอันเด้อปานนี้ทั้งข่อยบ่ได้อันเด้อเมื่อกี้นี่สามตัว
โอ้